สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ yoursimsflower กันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณโรสแมรี่ของเราแล้วนะคะ หนึ่งร้อย Baby Ep สอง มาแล้วนะคะ เย่มีใครเย่กับเราไหม ก็ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณโรสแมรี่ที่กำลังพาน้องหมา Baby Day ของเราไปเดินเล่นนะคะ ก็เป็นคุณโรสแมรี่ที่กำลังตั้งท้องอยู่ในไตรมาสที่สองนะคะกำลังพาน้องหมาไปเดินเล่นแล้วแต่ระหว่างนั้นก็มีไอตัวหนึ่งกำลังกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์ในบ้านนะคะ ก็ฉวยโอกาสนะคะ ตอนที่แม่ไม่อยู่เนี่ยปีนขึ้นเคาน์เตอร์นะคะตอนนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อความต่อจาก อี พี ที่แล้วเลย เพื่อความต่อเนื่องของเนื้อหาและการรับชมนะคะ เราก็จะขอ reverse ย้อนกลับไปว่าหลังจากที่คุณโรสแมรี่ของเราเนี่ยเลิกกับคุณเคซี่แล้วเขาทำอะไรบ้างก่อนที่จะถึงจุดจุดนี้นะคะ ก็หลังจากที่คุณโรสแมรี่เลิกกับคุณเคซี่ไปเนี่ยคุณโรสแมรี่ก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านคนเดียวนะคะ พร้อมกับการตั้งครรภ์ระยะที่หนึ่งนะคะ ก็กอดหมากอดแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมววนไปนะคะ แล้วก็มีอาการ morning sickness ทุกเช้านะคะทำความสะอาดบ้านนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เขียนหนังสือนะคะ เพราะรู้ว่าถ้าลูกเกิดมาเมื่อไหร่เราจะไม่ได้เขียนกันอีกแล้วนะคะ มีแฟนเก่าโทรมานิดหน่อย แต่ว่าเราก็จะไม่รับสายนะคะ หัดทำกับข้าวนะคะ เวลาลูกเกิดมาเนี่ยเขาจะได้มี skill ในการทำอาหารให้ลูกกินนะคะ แพ้ท้องนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อีกสองชั่วโมงเนี่ยก็จะเข้าสู่การตั้งครรภ์ระยะที่สองแล้ว อาบน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีน้องหมาเนี่ยมาชวนไปเดินเล่นนะคะ น้องอยากไปเดินเล่นนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกลับมาสู่ปัจจุบันแล้วนะคะ ก็คือเป็นคุณโรสแมรี่เดย์ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ในระยะที่สองนะคะทำไมถึงชอบพูดว่าระยะ มันฟังดูไม่ดีเลยเดี๋ยวนะ ตั้งครรภ์อยู่ในไตรมาสที่สองนะคะ ก็อันนี้เราก็กำลังพาน้องไปเดินเล่น เพราะเรารู้ว่าถ้าเรามีลูกเมื่อไหร่เนี่ย โอกาสการในการพาหมาไปเดินเล่นเนี่ยมันจะเริ่มลดน้อยลงละ แต่ว่าในระหว่างที่เรากำลังเดินเล่นอยู่เนี่ย เราก็พบกับผู้ชายคนนี้ค่ะ ขณะนี้เราก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ เราควรจะมีการหา target ล่วงหน้าไว้ ไว้ไหม หรือเราควรจะทำความรู้จักกับอะไรใครอื่นไหม ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่คลอดแล้วก็กำลังแพ้ท้องอยู่ แต่ว่าการหา target ไว้ก่อนล่วงหน้า เผื่อที่เขาจะเป็นคุณพ่อของลูกๆ แก๊งที่สองเนี่ย มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำความรู้จักกับเขาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเดินกลับบ้านกัน เพราะว่าณเวลานี้มันก็ยังทำอะไรได้ไม่เยอะนะคะ กลับบ้านไปพักผ่อนแล้วก็ทำงานหาเงินก่อนดีกว่า ระหว่างนี้ก็นอนนะคะ นอนให้เต็มอิ่มนะคะ นอนเยอะๆ เช้าวันต่อมาเนี่ยคุณโรสแมรี่ก็ตื่นมาพร้อมกับอาการ morning sickness แล้วก็แบบปวดฉี่ แล้วก็อะไรสารพัดสารเพหิวข้าวด้วยนะคะ ก็เราจะให้เขาไปฉี่กันก่อนนะคะ เผื่อจะสบายใจขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวกินนะคะ เพื่อลดความหิวลงหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าอาหารประเภทนี้จะทำให้ comfortable ขึ้นไหม หรือจะรู้สึกแย่ลงกว่าเดิม แต่ดูจากหน้าเราก็น่าจะแย่ลง ก็อีก สิบสาม ชั่วโมงนะคะ ก็จะเข้าสู่การตั้งครรภ์ไตรมาสที่สามนะคะ ก็มีอาการปวดหลัง ปวดหลังเหมือนคนเล่นเลย เข้าห้องน้ำอ้วกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะให้เขามาเขียนหนังสือกันต่อ แต่ว่าตอนนี้เขียนไม่ได้นะคะ status แย่เกินไปนะคะ
Yeah, Dumpsa.
ก็เลยมาเล่นกับแมวเผื่อจะช่วยผ่อนคลายลง
Arzo.
เล่นกับหมาหน่อยไหม เผื่อจะผ่อนคลายลงบ้าง อ่ะ ตอนนี้เราก็ผ่อนคลายลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเขียนหนังสือกันต่อนะคะ เพราะว่าเรา เรารู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวอย่างบิลค่าน้ำค่าไฟมันจะตามมาในไม่ช้านะคะ ส้วมก็กำลังเน่านะคะ ก็ต้องมาขัดส้วมอีก เสร็จแล้วก็มาเขียนหนังสือต่อนะคะ ก็คือเขียนไปเรื่อยๆ เขียนยันแบบ เก้าโมงเช้ายันตอนนี้กี่โมงละ ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ จะหกโมงแล้วนะคะ ก็จะเกิดอาการปวดหลังเหมือนกับคนเล่น เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะให้เขามาดูทีวีต่อเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆ เพราะว่าวันนี้มีเทศกาลอะไรอะ เป็นเหมือนกิจกรรมของภาคอะไรไม่รู้ที่จะมีทีวีซีซั่นพรีเมียร์นะคะ ก็เราก็ให้เขาไปดูทีวี แล้วก็จะมาทานข้าวเย็น เสร็จแล้วก็ไปนั่งเขียนหนังสือต่อนะคะ ใช้ชีวิตเป็นแพทเทิร์นมาก อันนี้ก็จะได้ achievement ขึ้นมาด้วยนะคะ achievement introvert แม่จ๋า เหมือนคนเล่นไปไหน Have a sim do nothing social for twenty-four sim hours ก็คือมีซิมที่ไม่ได้มีทำอะไรพบปะสังสรรค์สังคมหรือคุยกับมนุษย์หรือทำอะไรเลยเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ achievement introvert มา แต่ว่าแกทำอะไรนะ เราเห็นนะไอ้แว่น ก็อันนี้นะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกบ้างนะคะ อยู่แต่ในบ้านมันก็จะเบื่อเกินไปเนาะ มันได้ achievement introvert ไปแล้วด้วยซ้ำเมื่อกี้ ก็วันนี้นะคะ เช้าวันนี้วันใหม่เป็นวัน Love Day นะคะ เราก็เลยคิดว่าอยากให้คุณโรสแมรี่เนี่ยออกมาพบปะผู้คนหรือมาแบบว่า flirting กับใครสักคนหรืออาจจะเป็นพ่อของลูกแบบว่าคนต่อไปอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อันนี้เราก็จะมาส่องดูนะคะว่าในนี้จะมีใครที่พอจะเป็นเหยื่อให้เราได้บ้าง คนคนนั้นคือใครกันนะ โอเค ผู้หญิงค่ะแยกย้าย อ่ะ ตรงนี้มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะคะกำลังนั่งเล่นเชสอยู่ แล้วก็จะเข้าไปเล่นกับเขานะคะ อย่ารีรอ ทักทายเขาสักหน่อยนะคะ อันนี้เราก็จะมาเข้าคอร์ส modify กันนิดหน่อยนะคะ ก็จะเปลี่ยนทรงผมนะคะ เอาเป็นทรงประมาณนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนทรงของคิ้วนะคะ ให้มันหนาขึ้นเนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นสักประมาณเฉดสองเฉดนะคะ มันจะได้ดูไม่กลืนกับผิวมากเนาะ แล้วก็จะเสร็จละ แล้วก็ trait ของเขาน่าสนใจมากเลยนะคะ trait ของเขาก็จะเป็น Computer Whiz แล้วก็เป็น Quick Learner เป็น Perfectionist เป็น Child of the Island แล้วก็ Cat Lover ด้วยนะคะ จริงๆเขาดูเป็นคนที่น่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้ปวดหลังนะคะ ปวดหลังทั้งวันเลยคุณแม่
Sabate Bana.
อ่ะ แล้วก็ flirt กับเขาหน่อย แต่ว่าท่าทางเขาดู ดูแหยงๆนะคะ ก็โอเคชัดเลย ก็เขาไม่ได้คิดในแง่นั้นกับเรานะคะ เขาไม่ได้อยากที่จะมีความสัมพันธ์ในแง่นั้นกับเรา เพราะฉะนั้นก็โอเค แยกย้าย เมาไม่น่าให้คุณแม่เขามาทำอย่างนี้เลยอะ เป็นคนท้องก็ยัง เป็นคนท้องก็เหนื่อยพอแล้วต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ โอเค เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะใช้ช่วงเนี้ยออกมาให้เขาทำสปารีแลกซ์หน่อยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะมีลูกแล้วมันก็จะไม่ได้มาทำอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ ก็มาทำสปากันที่เมืองวิลโลครีกนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเตรียมไปนวดเท้านะคะ อันนี้ก็กำลังนวดเท้าอยู่เนาะ ก็ทุกคนก็เราอยากให้ทุกคนจดจำช่วงเวลานี้เอาไว้นะคะ ช่วงเวลาแห่งความผ่อนคลาย ช่วงเวลาก่อนที่จะมีเด็กเกิดขึ้นมาในบ้านนะคะ ขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย ถ่ายรูปเก็บช่วงเวลาแห่งความผ่อนคลาย
Larafa.
เมาท์มอยหอยสังกับหมอนวดเพลินๆ ใช้เงินไปกับการนวดแบบ
Ah, Wareen.
ไม่ได้คิดเลยว่าตอนนี้บ้านเรามีค่าน้ำค่าไฟที่จะต้องจ่ายทีหลัง หรือว่าตอนนี้รายได้เรายังไม่เยอะพอนะคะ แต่ขอสบายไว้ก่อน เสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมานะคะ รีบมาทำงานต่อนะคะ เพื่อที่จะหาเงินมาชดเชยเงินที่นวดไปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องเหงาอะ น้องหมาเหงาอะ นี่เราละเลยน้องเกินไปหรอ มากอดน้องกันสักหน่อย กอดกันสักหน่อย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีผู้ชายโทรมานะคะ ก็เขาโทรมาบอกเราว่าบอกว่า สวัสดี โรสแมรี่ นี่คือผมเอง คาเมรอนนะ แล้วก็ do you want to go out on a date ก็คือคุณจำทุกคนจำคุณคาเมรอนได้ไหมคะทุกคน คุณคาเมรอนคือพ่อหนุ่มเสื้อแดงที่เราไปเจอที่มหาลัยไบรเชสเตอร์คราวที่แล้วนะ เขาชวนเราไปเดท เขาชวนเราไปเดทที่เลาส์นะคะ The Solar Flare ก็เป็นไง สวยไม่ไหว ไม่จำเป็นต้องออกไปหาใคร เราอยู่เฉยๆ ก็จะมีคนโทรมาหาเราเองนะคะทุกคน เออ ก็ไม่น่าที่จะไปแบบไปให้หนุ่มญี่ปุ่นเขาย่ำยีหัวใจเลยเมื่อเช้า แล้วก็จะรีรออะไรวันนี้วัน Love Day เนาะ แล้วก็โอเคตัดสินใจว่าไป ไปกันเลย โอเค แล้วก็มาเดทกับผู้ชายพร้อมกับชุดคลุมอาบน้ำนะคะ แบบไม่คิดจะเปลี่ยนชุด แล้วก็อาการปวดฉี่ที่แบบแดงเถือกนะคะ มาเปลี่ยนชุดให้เขาหน่อย มันน่าเกลียดเกินนะชุดคลุมอาบน้ำอะทุกคน เสร็จแล้วคุณโรสแมรี่ก็เดินไปเข้าห้องน้ำแบบที่เราไม่ได้สั่งนะคะ คือเขาเดินไปเองเลยเมื่อกี้ ทิ้งให้ผู้ชายยืนอยู่คนเดียวนะคะ มาด้วยกันแต่ทิ้งให้ผู้ชายยืนอยู่คนเดียว แล้วก็มีผู้หญิงเดินมาคุยกับคุณคาเมรอน แก ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนี่มันอะไรกันเนี่ย ไหน เมื่อกี้คุณคุยกับใคร คุณคาเมรอน คุณคาเมรอนบอกว่า อ๋อ ยุงบินผ่านอะ โอเค แล้วก็จะให้เขา flirt กันนะคะ แบบว่าจีบกันเนาะ เพิ่มความสัมพันธ์ไว้ ก็อย่างที่เราบอกว่าถ้าคนไหนที่มันดูมีแววเนี่ย เราก็จะเก็บไว้เป็นคุณพ่อของลูกคนที่สองนะคะ ไหน มี first kiss กันเลยกับคุณคาเมรอน มี first kiss กันไปเลยว่าแต่คุณลุงคนนี้เขาโกรธอะไรอะ เขาก็คุยกันน่ารักจุกจิกดีนะคะ คุณคาเมรอนเขาก็บอกเราด้วยว่า It's so nice to be with someone I can talk for hours ก็มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะที่เราได้อยู่กับคนที่เราสามารถคุยด้วยได้เป็นชั่วโมงเนี่ย ว้าว sweet boy sweet boy มากแก คุณเคซี่เคยพูดอะไรกับเราอย่างนี้ปะ ไม่เคย ไม่เคยเลย เออ พ่อหนุ่มเสื้อแดงของเรามันน่ะ พูดถึงก็โทรมาเลย พูดถึงก็โทรมาเลยแก ใครมันจะรับวะ <laughs> ใครมันจะรับมาจูบโชว์ไปอีกทีหนึ่ง กดตัดสายพร้อมกับจูบโชว์ New personality trait นะคะ ก็ Rosemary is starting to feel like an expert at flirting this day เขาบอกว่านะคะ คุณ Rosemary เนี่ย ช่วงนี้เขารู้สึกว่าเขาเป็น expert ด้านการ flirting มากเลย ก็คือด้านการจีบคน ด้านการเจาะแจ๊กับคนนะคะ ก็หรือว่าบางทีเนี่ย เธออาจจะเป็นแบบว่า คนแบบโรแมนติกตัวแม่เลยก็ได้นะคะ ก็ embrace the change ไหม ก็คือยอมรับความเปลี่ยนแปลงไหม แล้วก็จะกด yes นะคะ แบบ why not เป็นคนโรแมนติกก็ดี มันจะได้แบบว่าจีบคนง่ายๆนะคะ หรือเปล่าเกี่ยวไหม เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราแบบทำความรู้จักกับคุณคาเมรอนมากพอแล้วเราก็จะกลับบ้านมานอนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลอดมันแดงเถือกเลย แล้วก็เราก็ใกล้จะคลอดแล้วนะคะทุกคน มันเราไม่อยากไปคลอดข้างนอกนะคะ มันคลอดข้างนอกได้ไหมหรือยังไง ไม่รู้ ก็ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วนะคะ gone into labor นะคะ ก็คือคุณโรสแมรี่กำลังจะคลอดลูกแล้ว uncomfortable สี่สิบ ไปเลย แต่ว่าตอนนี้ในบ้านเราไม่มีเตียงเด็กนะคะ เราก็เลยเดี๋ยวต้องไปซื้อมาแบบเร่งด่วนเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วก็จะเดินไปคลอดลูกที่เตียงเด็กเลย Rosemary is having a baby.
Oh, Waxwin.
เฮ้ย ได้ลูกผู้หญิง It's girl. Rosemary เนี่ยเพิ่งได้ให้กำเนิด baby girl ออกมานะ แล้วก็ this baby needs a name what would you like to call her ก็คือเด็กคนนี้ต้องการชื่อนะคะ คุณอยากจะเรียกเธอว่าอะไร แล้วก็จะมาตั้งชื่อให้น้องกัน ก็เราจะตั้งชื่อให้น้องว่า อ่า น้อง น้องที่เกิดมาพร้อมกับ Thunderstorm ฟ้าผ่าเปรี้ยงๆ น้องคือน้อง Daisy Stormborn of House Targaryen โอเค ไม่เกี่ยวเนาะ คนละเรื่อง เล่นมุกอะไร น้อง Daisy Day นะคะ แต่ว่า เอ๊ะ ทุกคน มันมีอีกคนนึง เราได้แฝดกับทุกคน It's girl เป็นแฝดหญิงทั้งคู่เลยนะคะ เป็นแฝดหญิงทั้งคู่เลย ก็ชื่ออะไรดีคนนี้ ชื่อน้อง Lily Day แล้วกัน เป็นดอกไม้เหมือนกัน ไหนมันมีคนที่สามไหม ไหน โอเค ก็ไม่มีคนที่สามนะคะ เป็นทวินเฉยๆเนาะ น้องน่ารักมากเลย แต่ว่าลูกอีกคนนึงของเราอยู่ไหนอะ มันมีสองคนไม่ใช่เหรอ น้องอยู่ไหนอีกคนหนึ่ง น้องอยู่ที่ไหน น้องอยู่ที่ไหน ที่ไหนก่อน น้องไปไหนก่อน ลูกดิฉันอยู่ไหน อ๋อ นั่นไง อยู่ตรงนั้น โอ้โห ได้ตะกร้า ไม่ใช่ตะกร้า ได้ ได้เขาเรียกไงอะ ตะกร้าเด็ก คอกเด็ก รถเข็นเด็ก แบบหลุมๆเลย เพราะว่าไม่ได้ซื้อเตรียมไว้ <laughs> นี่เป็นของแถมฟรีจากโรงพยาบาลนะคะ มาจัดของย้ายของนิดหน่อยเพื่อให้น้องมีที่นอนนะคะ เอาไปไว้ตรงนี้ข้างกันก็คือเลื่อนเป็น object เลยทุกคน เลื่อนเด็กเป็น object เลย แล้วก็จะมาทำกับข้าวกินกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าหิว แมวขึ้นเคาน์เตอร์อีกแล้ว แต่ไม่มีเวลาดุ ต้องรีบกินก่อนที่ลูกจะร้อง แต่ยังไม่ทันได้กินแล้วก็ร้องจริงๆ ต้องมาดูลูกอีกนะคะ ก็ได้ skill parenting มาด้วยเนาะ Grab serving นะคะ จะได้กินไหม กินหน่อย ขอกินหน่อย ยังไม่ได้กินก็ร้องอีกแล้วนะคะทุกคน ร้องอีกแล้วนะ น้องเขากลัวเสียงฝนเสียงฟ้าผ่าหรือยังไงถึงร้องขนาดนี้ ถึงร้องบ่อยขนาดนี้ ก็ไปกล่อมลูกเรียบร้อยก็กลับมานอนนะคะ นอน แต่นอนได้ไม่เท่าไหร่นะคะ เวลานี้เวลาตีสามครึ่งลูกของเราก็ร้องอีกแล้วนะคะ ซึ่ง โอเค นี่ก็จะเป็นชีวิตวนลูปของคุณแม่โรสแมรี่ตลอด episode นี้นะคะ ปิดได้เลย ล้อเล่น ล้อเล่น โอเค ทุกคนอยู่กับเราก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเลี้ยงลูกวนไปแล้วก็ฝ่าฟันความยากลำบากไปด้วยกันนะคะ ถึงมันจะเป็นการวนลูป แต่หวังว่ามันก็จะเป็นการวนลูปที่สนุกสนานนะคะ หรือเปล่า สนุกสนานหรือทรมานแก แกดู แกดู trait ไม่ใช่ trait แกดู status รถเข็นเด็กที่มันขึ้นมาตรงนั้นดิ ดู task รถเข็นเด็กตรงนั้นดิ หมาก็ต้องกอดลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะ Change diaper เพราะว่าตอนนี้ลูกเหม็น คนหนึ่งก็ต้อง change diaper เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ต้องมาแวะอาบน้ำกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเน่าอีกแล้ว หมาก็อยากไปเดินเล่นนะ แต่ว่าลูกก็ร้องอีกแล้ว สักพักหนึ่งลูกก็ร้องอีกแล้วทุกคน ไม่หิวไม่ปวดอึก็อะไรสักอย่างเนี่ย เออ เดี๋ยวเราจะมาเขียนหนังสือต่อนะคะ เดี๋ยวกล่อมลูกเสร็จจะมาเขียนหนังสือต่อ ก็ต้องรีบเขียนหนังสือนะคะ เป็นการเขียนหนังสือที่ระแวงหลังมากเลยว่าลูกจะร้องเมื่อไหร่ อ่า ในระหว่างที่ลูกกำลังเงียบเนี่ยเราก็พามาไปเดินเล่นกันสักหน่อยนะคะ ก่อนที่ลูกจะตื่น เดี๋ยวน้องเบบี้เขาจะซึมเศร้าเอา เราคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่เอาหมามาเลี้ยงพร้อมกับเด็ก แต่พอเด็กโตขึ้นแล้วมันก็จะเริ่มโอเคขึ้นมาหน่อยไหมทุกคน แบบว่าหมาก็จะเป็นเพื่อนกับน้องๆได้แบบน่ารักดีหรือเปล่า แหมกลับบ้านมาก็ต้องรีบให้นมลูก คนหนึ่งก็หิวอีกคนหนึ่งก็เหม็น ขยงขยะก็เกลื่อนเต็มบ้านเลยนะคะทุกคน แล้วไอ้ตัวนี้ก็ปีนขึ้นเคาน์เตอร์อีกแล้ว แต่ไม่มีเวลาดุไง ไม่มีเวลาดุไงทุกคน ก็เลยต้องปล่อยให้มันปีนไป แต่ระหว่างนั้น คุณคาเมรอน เฟลเชอร์ นามสกุลเขาอ่านอย่างนี้หรือเปล่า คุณคาเมรอน เฟลเชอร์ บอกว่าเขาอยากที่จะเป็น best friend กับเรานะคะ ก็โอเค เป็น best friend ก็ได้ ไม่มีปัญหา ได้ level สาม parenting skill แล้วนะ ก็เขาตอนนี้เขาก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ แบบมาตอนไหนไม่รู้เลยนะ อยู่ดีๆมันก็แบบมีไอ้ข้อความเมื่อกี้ขึ้นน่ะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเดินเข้าบ้านเรามาตอนไหน ใช้แรงพระเจ้าเก็บผ้าอ้อมทิ้งให้คุณแม่โรสแมรี่หน่อย อืม เราไม่รู้เขามาทำอะไรหรอก แต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่ท้องแล้วเนาะ คลอดลูกแล้วเนาะ เราก็มีผู้ชายอยู่ในบ้านแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นด้วยความ speedrun นะคะ เราก็เลยแปะ try for baby แล้วเริ่มภารกิจกันเลย ระหว่างนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะแพนกล้องไปทางอื่นนะคะ มาดูน้องเบบี้กันบ้างดีกว่าว่าน้องทำอะไรอยู่ แล้วก็เด็กๆหลับกันน่ารักมาก เด็กๆหลับกันน่ารักมากเลยทุกคน แบบเป็นใจรู้ว่าแม่กำลังจะมีน้องเพิ่ม <laughs> เด็กๆเขาอยากได้น้องเพิ่มกันหรือเปล่า แบบหนูเพิ่งเกิดมาเอง หนูเพิ่งเกิดมาเองเลยนะแม่ แม่แบบอีกแล้วเหรอ แล้วคุณคาเมรอนเขาก็ถามเราว่า Our strong friendship got me thinking about how we should live together. ผมสามารถย้ายเข้าไปอยู่กับคุณได้ไหม ย้ายเข้ามาอยู่กับคุณได้ไหม เฮ้ยแก แกก็แรงเกิน เราสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆมันก็หลอดเขียวมันก็ไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะ แค่เป็น best friend เองหรือเปล่า หรือว่ามันขึ้นไปเยอะแล้ววะ เราไม่ได้เช็ค แต่ว่าหลังจบคำถามแรกไป เขาก็ถามคำถามต่อไปต่อเลยทุกคน ก็คือ คาเมรอน อยากที่จะ take things to the next level ก็คือคุณคาเมรอน อยากที่จะขอเราเป็นแฟนค่ะทุกคน ซึ่งยังไงแกไม่ได้ คนที่แล้วก็เพิ่งเลิกไป ไม่ได้นะทุกคน คนที่แล้วนี่แบบยอมเป็นแฟนเพื่อจะได้ เพื่อที่จะได้ try for baby นะคะทุกคน แต่ว่าคนนี้เราแบบ try for baby แล้วเราไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปเลิกกันอยู่ดี หรือเปล่า อืม ก็จะนั่งเขียนหนังสือต่อนะคะ แบบไม่สนใจว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นรอบตัวนะคะ เด็กๆก็ดูเขียวกันดี แล้วหวังว่าจะเขียวไปนานๆ พูดไม่ทันขาดคำ ก็ ก็สีฟ้าอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามานะคะ ทำไมถึงมีคนโทรเข้ามาหาเราเยอะจัง ก็คนนี้นะคะ เขาก็โทรมาเป็นใครไม่รู้ แต่หน้าเหมือนคุณคาเมรอน แล้วก็ทรงผมเหมือนคุณคาเมรอน จนสงสัยว่าเป็นพ่อลูกกันหรือเปล่า ก็เขาก็บอกว่าแก <laughs> ญาติลำดับไหน เขาบอกว่า อ่า ฉันโทรมาเนี่ย ที่จะเพื่อที่จะบอกเธอว่าญาติที่เป็น great great grand second one อะไรของเขาเนี่ย ก็คือเอาเป็นว่าเป็นญาติที่ห่างแบบห่างมากอะทุกคน เออ ได้เสียชีวิตลง แล้วก็ for some reason ด้วยเหตุผลบางอย่างนะคะ เขาก็ได้ทิ้งแบบว่าทรัพย์สินทิ้งมรดกก้อนใหญ่ไว้ให้สำหรับเธอโดยเฉพาะนะคะ ก็แบบคุณโรสแมรี่เนี่ยอยากจะ accept ไหม อยากที่จะ accept ไหม ก็คืออยากที่จะรับเงินก้อนนี้ไหม ซึ่งอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้นะ เราไม่เคยเจอการโทรมาอย่างนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์การเล่น The Sims ของเรานะคะ ก็แต่ว่าตอนนี้เราเป็นคนร้อนเงิน เราเราไม่รู้ว่าข้อความเขาคืออะไร แต่ว่าตอนนี้เราร้อนเงิน เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบข้อหนึ่งค่ะ money money give me now นะคะ ก็คือเขาตอบมาว่าเยี่ยมเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ในเมื่อคุณแบบยอมรับไอ้เรื่องนี้แล้วเนี่ย เออผมฉันก็ต้องแจ้งคุณว่าเนี่ย คุณจะได้รับเงินก้อนนี้ก็ต่อเมื่อคุณ become married ก็คือแต่งงานภายในเจ็ดวันนะคะ นี่คือข้อกำหนด นี่คือข้อตกลงก็คือ good luck and congratulations on the next chapter in your life ก็คือโชคดีแล้วก็ยินดีด้วยสำหรับอ่าตอนต่อไปในชีวิตของเธอนะคะ ก็ what like what เราไม่เคยเจออะไรทุกคน เราไม่เคยเจออะไรเงี้ยมาก่อนเลย ก็เพิ่งรู้ว่าแบบมันมีอะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งจะบ้า จะว่าไปแก ใคร ใครมันจะแต่ง ก็คือ hundred Baby มัน มันไม่ให้เราแต่งงานใช่ไหมทุกคน ก็อย่างที่เราบอกว่า ถึงเราจะบอกว่าเราจะไม่เล่นตามกฎเคร่งๆ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยหย่อนยานขนาดนั้นนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ได้แบบ เออ เดี๋ยวเราก็ต้องมีลูกอีกหลายคนหรือเปล่า เดี๋ยวแต่งไปก็ต้องเลิกกันอยู่ดีหรือเปล่า ก็เลย เออ เออ ช่างมันแก ก็กลับมาเขียนหนังสือต่อนะคะ คุณคาเมรอนก็ยังนั่งอยู่ในบ้านเรา จนตอนนี้แบบดิฉันเริ่มสงสัยแล้วว่า หรือว่าคนเมื่อกี้ที่โทรมาเนี่ยมันเป็น มันเป็นญาติคุณคาเมรอนหรือเปล่าวะ ที่อยากให้ดิฉันแต่งงานกับลูกชายเขาอะ โดยการเอาเงินมาล่ออะ ถึงแม้ว่าคุณคาเมรอนจะเป็น sweet boy ที่เก็บจานให้เราก็ตามนะคะ เขียนหนังสือต่อนะคะ แล้วก็อุ้มลูกนะคะ เลี้ยงลูกวนไปนะคะ
Yambala Turingo.
แล้วก็กลับมาเขียนหนังสือต่อนะคะ เสร็จแล้ววันนี้มันก็มาถึงแล้วทุกคน การสลบครั้งแรกใน episode นี้นะคะ การสลบครั้งแรกเกิดขึ้นแล้ว แต่สลบแล้วก็ยังต้องมาเลี้ยงลูกต่อนะคะทุกคน แล้วก็ยังไม่พอ โดนเด็กกัดหัวนมอีกนะ โดนลูกกัดหัวนมอีกนะทุกคน แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง นอนได้ไม่เท่าไหร่ ลูกก็ร้องอีกแล้ว ก็ต้องมาให้นมลูกอีกแล้ว วนไป วนไปเป็นลูป เวลา เวลานี้ตีสี่จะตีห้าลูกกำลังแหกปากร้องแต่เรายังอยากนอนต่อนะคะ ต้อนรับเช้าซัมเมอร์อันสดใสด้วยเสียงกรีดร้องของเด็กน้อยทั้งสองคนนะคะ ตอนนี้บอกตรงๆว่าระหว่างที่เล่นไปเนี่ย ไม่รู้จะสงสารคุณแม่หรือสงสารตัวเองก่อนดี เพราะว่ามันวุ่นวายมากทุกคนมันวุ่นวายมาก เราไม่เคยเลี้ยงเด็กแฝดตัวคนเดียวมาก่อน แต่ในขณะที่เรากำลังวุ่นวายเนี่ยก็มีคนที่แบบไม่รู้สถานการณ์นะคะ ทุกคนมันมันมาอีกแล้วค่ะ ก็คือคุณคาเมรอนบอกว่าคุณคาเมรอนอยากจะเป็น อยากจะขอเราเป็นแฟนอีกแล้ว ก็ปฏิเสธไปแล้วไงแก ปฏิเสธไปแล้วไงแก ทำไมแกถึงต้องให้พูดซ้ำ ให้มันเจ็บช้ำในหัวใจ ขยะเต็มขยะเน่าเหม็นมากเลยตอนนี้ เอ้ย แล้วทำไมแกถึงมานั่งเล่นคอมเราล่ะ นี่ นี่แน่โดนเลย ล็อกคอมพิวเตอร์ for โดนล็อกคอมให้ใช้แค่ในบ้านเลยแกไม่ต้องมาใช้คอมของฉัน แล้วก็ send home ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มานั่งเขียนหนังสือต่อนะคะ แล้วลูกก็ร้องอีกแล้วทุกคน พอลูกร้องก็ต้องไปดู มันก็เลยเขียนไม่จบสักทีนี่ไง มันก็เลยเขียนไม่ต่อเนื่องสักทีนี่ไง เอาแวะกอดแมวนิดนึงนะคะ แมวเหงา ส้วมก็พังอีก ก็ต้องมาซ่อมส้วมอีก แล้วก็ในระหว่างซ่อมส้วมนี่นะคะ ก็มีเอฟเฟกต์โผล่ขึ้นมาเฉยเลยแบบ
Ospa.
ไม่ได้ทำการ pregnancy test ด้วยซ้ำ ก็คืออยู่ดีๆก็ซ่อมส้วมแล้วก็มีมีแบบอะไรโปรยๆ แล้วก็ขึ้นว่า eating for two ก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ มันสามารถรับรู้การตั้งครรภ์ด้วยการแค่แค่การเข้าไปอยู่ใกล้ส้วมหรอ หรือยังไง ดิฉันไม่ทราบนะคะ
Hippawa.
แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือท้องแล้ว แต่ว่าคือว่าตั้งแต่ที่เราไป try for baby มาเนี่ย เราไม่เคยได้ตรวจเลยนะคะ เพราะว่ามันมันยุ่งมาก ก็ episode นี้ก็ต้องขอลากันไปด้วยภาพของคุณแม่ที่กำลังนั่งซ่อมส้วมอยู่ก็แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อ episode หน้านะคะ ว่าน้องๆที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยเขาโตมาจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็น้องในท้องเนี่ยจะออกมาเป็นแฝดอีกไหม หรือจะเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย